ทุกคนคิดว่าเจ้าทองเป็นหมาขี้ขลาดจนกระทั่งความลับในกล้องวงจรปิดถูกเปิดเผย ทุกคืนตอนเที่ยงคืน เจ้าทองสุนัขพันทางสีเหลือง จะไปยืนแยกเขี้ยวเห่าใส่กำแพงว่างเปล่าหน้าห้องนอนลูกสาวอย่างเอาเป็นเอาตาย พ่อกับแม่รำคาญจนเกือบจะดุมัน แต่วันนี้พวกเขาตัดสินใจเปิดกล้องย้อนดู แล้วต้องขนลุกชันไปทั้งตัว ในภาพมัวๆนั้น มีเงาดำทะมึนเยือกเย็น ค่อยๆ คลานลงมาจากเพดาน พยายามจะแทรกตัวผ่านประตูเข้าหาลูกสาวที่กำลังหลับใหล เจ้าทองไม่ได้วิ่งหนีเหมือนทุกครั้ง แต่มันกระโจนเข้าใส่ความว่างเปล่าอย่างบ้าคลั่ง ภาพ slow motion แสดงให้เห็นมันแยกเขี้ยวขู่สู้กับเงามืดที่วูบวาบไปมาอย่างน่าสยดสยอง มันกรรโชกใส่ความมืดมิด จนเงานั้นค่อยๆ จางหาย และสลายไปในที่สุด เจ้าทองที่หอบเหนื่อย ค่อยๆ ทรุดตัวลงนอนขวางหน้าประตูห้องนอนไว้ ไม่ยอมห่างไปไหนแม้แต่ก้าวเดียว เปลี่ยนจากสุนัขที่ทุกคนเคยหัวเราะว่าขี้กลัว กลายเป็นองครักษ์ผู้ซื่อสัตย์ในพริบตา เมื่อเช้ามาถึง และลูกสาวเดินออกมาอุ้มมัน เจ้าทองก็กลับมาเลียมือเจ้านายตัวน้อยอย่างอ่อนโยนเหมือนเดิม ทิ้งความลับของฮีโร่ผู้พิทักษ์มิติอื่นไว้เพียงในจอมอนิเตอร์ ใครจะเชื่อว่าสุนัขพันทางธรรมดาจะยอมแลกชีวิต เพื่อปกป้องคนที่มันรักจากสิ่งที่มองไม่เห็นได้ถึงเพียงนี้ เป็นความซื่อสัตย์ที่ยิ่งใหญ่ จนหัวใจคนดูต้องสั่นสะท้านไปตามๆกัน